ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกไม้ประดับไม้มงคลนะครับ วันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะเคล็ดลับในการปลูกไม้มงคลภายในบ้านอาคาร หอพักที่อยู่อาศัยนะครับ การที่เราจะเลือกต้นไม้เลือกพันไม้สักชนิดหรือสักอย่างนำมาปลูกที่บ้าน หรือเป็นไม้มงคลนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูนะครับ อาคารบ้านเรือนของเรานะครับ บ้านที่อยู่อาศัยนะครับ เราจะเลือกมานะเหมาะกับพื้นที่ไหมเหมาะกับอากาศไหมนะครับ เราต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ แต่นะสิ่งสำคัญนะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับ ไม่ต้องไป กะเกณฑ์อะไรเยอะนะครับ ถ้าเราชอบเรารู้สึกว่าเออเราอยากลองปลูก เราก็ ลองนำมาปลูกนะครับ ส่วนไม้มงคลนะฮะเราก็ศึกษาได้นะฮะตาม สื่อต่างๆนะครับ บางทีนะฮะอาจจะไม่เป็นไม้มงคลก็ได้ เป็นไม้ที่แบบไม่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นไม้ที่แบบธรรมดาแต่เราอยากปลูกเพราะความสวยงามหรือเป็นความชอบส่วนตัว ผมว่าก็สามารถที่จะนำมาปลูกในบ้านได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าอาคารบ้านเรือนที่เราอยู่เหมาะไหมนะครับ แค่นั้นเองนะ มีพื้นที่ไหมนะครับ อย่างเช่นนะฮะถ้าเรานำต้นไม้ใหญ่มาปลูกนะ แต่พื้นที่เราน้อย อย่างนี้ก็ไม่ควรนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะปลูกนะครับ เป็นพันธุ์เล็กๆ ปลูกในกระถางนะ เราก็สามารถที่จะนำมาทดลองปลูกได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะ ในการปลูกเสน่ห์จันดำจันแดงนะครับ ที่บ้านนะก็จะปลูกนะไว้ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เริ่มแรกนะฮะจากการปลูกเสน่ห์จันดำจันแดงนะครับ ผมก็ไปซื้อนะครับพันธุ์โดยสั่งซื้อนะเป็นรากนะครับเป็นเขาส่งมาให้นะเป็นแค่รากของเสน่ห์จันดำจันแดงนะครับ เอามาแล้วผมเอามาแช่น้ำนะไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็พอรุ่งขึ้นนะผมก็เตรียมเลยปลูก ใส่ในพื้นดินก่อนนะครับ เหมือนเพาะเพาะชำก่อน เพราะว่าตอนที่ได้มาเป็นรากนะเป็นรากแล้วก็เสน่ห์จันดำจันขาวเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบน้ำนะครับ ผมก็ปลูกบริเวณที่มีอ่างนะมีอ่างที่แบบ ให้เราแบบรดน้ำได้ง่าย ให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ พอประมาณนะสองเดือนขึ้นไปเนี่ย รากเขาจะเริ่มแตกนะแตกหน่อออกมานะพอเริ่มนะแตกหน่อมาได้ประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะเราค่อยแยกมาใส่กระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราปลูกใส่ดินนะฮะใส่พื้นดินเลยถ้าเรามีพื้นที่นะครับ ต้นไม้ของเขาเนี่ยชนิดของเขาเนี่ยจะสามารถสูงและใหญ่ขึ้นได้นะครับ แต่เนื่องด้วยนะครับพื้นที่ของผมจำกัดนะครับพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ผมก็เลือกที่จะปลูกในกระถางแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ แล้วก็ สังเกตใบนะครับใบสวยมากนะครับเป็นใบเขาจะออกเหมือนใบโพนะครับ แต่จะมีแบบสีเขียวแล้วก็ เป็นมันๆนิดนึงนะครับ เป็นเสน่ห์จันแดงนะครับต้นนี้ส่วนเสน่ห์จันดำนะครับต้นนี้ ก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่า เพียงแค่นะสีนะตอนที่เขาแบบแตกหน่อนะจะมีสีดำ และสีแดงนะครับ นี่ วิธีสังเกตนะครับอ่าแล้วใบก็จะออกแดงๆนะเสน่ห์จันแดงนะเสน่ห์จันดำก็จะมี นะฮะหน่อนะออกดำๆคล้ำๆนะครับก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็เป็น วิธีปลูกนะถ้าใครชื่นชอบเสน่ห์จันดำจันแดงนะผมก็ว่าเป็น พันไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะครับสำหรับแบบถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆคือ สามารถเอารากของเขาเนี่ย หย่อนไว้ตรงพื้นที่บริเวณมีน้ำหน่อยชื้นๆหน่อยนะครับรับรองไม่ตายอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเอาลงดินบอกเลยว่าสูงกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พืชพันธุ์ที่ผมเอาลงดินนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแต่พูดถึงเสน่ห์จันดำจันแดงเนี่ยนะครับก็เป็นพืชที่นะครับต้องบอกว่า มาแรงนะครับมาแรงในที่นี้หมายถึงว่าคนเริ่มมามาสนใจนะจากแต่ก่อนเนี่ย ไม่เป็นที่รู้จักนะถามว่าพืชชนิดนี้นะครับ พบเห็นเยอะไหมเยอะมากในแต่ละพื้นที่นะครับแต่ว่าเพิ่งมาเป็นกระแสนะฮะก็คนก็เริ่มนำมาปลูกก็ ต้นไม้พันไม้หลายๆชนิดนะครับผมว่าคนก็นำเริ่มมาปลูกจากแต่ก่อนก็มีความเชื่อที่ที่อาจจะมีความเชื่อผิดๆนะครับว่าถ้านำมาปลูกที่บ้านอาจจะไม่ดีนะไม่เป็นมงคลแต่ทุกวันนี้นะครับ วิวัฒนาการนะเทคโนโลยีนะเปลี่ยนไปความคิดของคนก็เปลี่ยนไปนะครับอะไรที่สามารถที่จะนำมาปลูกเพื่อความสวยงามนะก็นำมาปลูกได้นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่เราจะเลือกพันไม้มาปลูกนะครับ การที่เราจะเลือกอะไรมาปลูกสักอย่างนะก็เราก็ต้อง ดูว่าเราชอบอะไรนะเราสนใจ แบบไหนนะครับเราก็จะปลูกต้นไม้อย่างมีความสุข นะครับถ้าเราปลูกต้นไม้โดยนะครับมองรอบข้างหรือนะครับ มองคนที่เขาเล่นต้นไม้อยู่แล้วนะครับเราก็ยิ่งจะมีความทุกข์นะครับปลูกแล้วไม่มีความสุขนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกด้วยใจนะครับถ้าเราปลูกด้วยใจต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่าสามารถที่จะสร้างความสุขให้คนปลูกได้นะครับพอตื่นเช้ามาเราได้รดน้ำให้เขาเราได้เห็นการเจริญเติบโตของเขานะครับผมว่าแค่นี้ก็คือความสุขของคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับดังนั้นถ้าใครจะเลือกพันไม้ชนิดไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับนำมาปลูกที่บ้านอาคารหอพักบ้านเรือนนะครับสิ่งแรกก็นั่นแหละสิ่งจำเป็นคือให้ดูความเหมาะสมของอาคารอากาศภูมิอากาศแค่นั้นแหละครับ อ่าและส่วนประกอบอื่นๆเราก็นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วก็ความชอบของเรา นะครับ ส่วนเสน่ห์จันดำจันแดงนะครับ วิธีนะที่เราจะแยกนะหรือเราจะคัดนะฮะโดยนะฮะ หน่อนะฮะหรือรากนะครับ ถ้าเราอยากจะแยกกระถางหรือเราอยากจะเอ่อเขาเรียกขยายนะครับ ก็ต้องเอารากนะฮะแล้วก็หน่อ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ถ้าเราแยกนะก็แยกได้นะครับ ของผมก็แยกไปแล้วแยกไปแล้วก็ให้คนให้เพื่อนๆไปบ้างนะครับ ให้เพื่อนบ้านไปบ้างเพื่อไปปลูกนะใครอยาก มาปลูกก็มาขอได้นะครับ ก็ให้ดูความสวยงามนะของเสน่ห์จันดำและจันแดงนะครับ ข้างหลังก็ใช่นะครับ ถ้าเรานำมาใส่กระถางก็จะดูสวยเก๋ไปอีกแบบนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะผมว่านะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างแหละนะฮะพันไม้หรือ พืชนะเขาก็จะฟอกอากาศบริสุทธิ์ออกมาอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่านะชนิดของเขานะฮะจะฟอกอากาศ ขึ้นมาเยอะน้อยอย่างไรนะแต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่แบบ ห้ามเลยก็คือห้ามนำมาปลูกก็จะมีอยู่ให้เราไปศึกษานะครับ ไม่สามารถนำมาปลูกที่บ้านได้ เพราะว่าการฟอกอากาศของเขาหรือว่าการปล่อยดอกปล่อยพิษของเขาเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อต่อคนปลูกนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คนรักต้นไม้ก็ต้องศึกษานะครับ ส่วนคลิปนี้นะถ้าใครอยากจะปลูกเสน่ห์จันดำจันแดง ผมก็มองว่าเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่น่าปลูกนะครับ เพราะว่าปลูกปลูกง่ายนะครับ โดยที่ไม่ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ วันนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชอบต้นไม้หรือชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ได้ดูคลิปแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับ เสน่ห์จันดำเสน่ห์จันแดงนะจะพาให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ